เรียกได้ว่าได้รับความสนใจและก็สร้างเสียงฮือฮามากๆเลยทีเดียวนะครับเมื่อล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์โพสต์จากหนุ่มผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งครับที่ได้ออกมาโพสต์รีวิวเล่าประสบการณ์การรีโนเวทห้องน้ำเก่าๆนะครับที่ตอนแรกดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยจะน่าใช้งานสักเท่าไหร่แต่พอสุดท้ายพอได้เห็นผลลัพธ์ที่ออกมานะครับบอกได้เลยว่าทำเอาแทบไม่เชื่อสายตากันเลยทีเดียวบอกได้เลยนะครับว่าไม่คิดว่าจะทำให้เปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้ โดยล่าสุดนะครับได้มีหนุ่มผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งออกมาโพสต์ลงในกลุ่มนะครับที่มีชื่อว่าอวดบ้านกันนะซึ่งได้ออกมารีวิวการรีโนเวทห้องน้ำเก่าๆนะครับจากสภาพที่ดูไม่ค่อยน่าจะใช้งานนะครับเปลี่ยนไปกลายเป็นสภาพที่คนละเรื่องกันเลยทีเดียวซึ่งจากในภาพก็จะเห็นได้นะครับว่าจากเดิมที่ห้องน้ำอยู่ในสภาพเก่าๆโทรมๆนะครับทางช่างนั้นก็ได้เก็บงานอย่างละเอียดทุกจุดนะครับพร้อมกับได้เพิ่มฟังก์ชันการใช้งานต่างๆให้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นอีกด้วยพร้อมกับได้ติดตั้งพัดลมแอร์ในห้องน้ำนะครับที่ทำงานได้สองโหมดจนสุดท้ายนะครับห้องน้ำนั้นก็ออกมาเป็นสไตล์ที่เป็นโทนมินิมอลสวยแล้วก็แตกต่างจากเดิมไปอย่างสิ้นเชิงมากๆนะครับจนกลายเป็นห้องน้ำในฝันของใครหลายคนเลยทีเดียวครับ ซึ่งทางนี้นะครับหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตแล้วก็สร้างเสียงฮือฮาในโลกออนไลน์อย่างมากเลยทีเดียวซึ่งหลายคนนะครับก็ได้เข้ามาชื่นชมในความสามารถของทีมช่างดังกล่าวนะครับที่สามารถเนรมิตห้องน้ำเก่าๆนะครับให้ออกมากลายเป็นห้องน้ำในฝันที่สวยแบบนี้ได้พร้อมกับได้เข้ามาถามถึงรายละเอียดงบประมาณที่ใช้ในการรีโนเวทครั้งนี้อีกด้วยนะครับซึ่งทางด้านของผู้โพสต์ก็ได้เข้ามาตอบนะครับว่าสำหรับการรีโนเวทในครั้งนี้นะครับใช้งบไปทั้งหมดประมาณ หกหมื่นห้าพัน บาทซึ่งเป็นค่าแรงนะครับบวกกับค่าอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วก็เป็นการวางระบบใหม่ทั้งหมดนั่นเองครับ และอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับการดูแลแล้วก็รักษาความสะอาดของห้องน้ำนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าหากเราดูแลเป็นประจำนะครับก็จะช่วยห้องน้ำของเรานั้นสะอาดแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับซึ่งในวันนี้เราก็มีเทคนิคมาฝากกันนะครับซึ่งมีดังต่อไปนี้หนึ่ง ทำความสะอาดห้องน้ำบ่อยๆ ซึ่งการทำความสะอาดห้องน้ำบ่อยๆนะครับก็จะช่วยลดการสะสมของคราบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคราบสบู่หรือว่าคราบที่ขจัดยากต่างๆนะครับซึ่งสามารถทำได้โดยใช้ผ้าชุบน้ำสะอาดนะครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาดพื้นผิวรวมถึงอ่างล้างหน้าเป็นประจำทุกวันนะครับก็จะช่วยให้ป้องกันการสะสมของคราบต่างๆแล้วก็แบคทีเรียได้นั่นเองครับ สอง การรักษาความแห้งแล้วก็ระบายอากาศของห้องน้ำซึ่งสามารถทำได้โดยการเช็ดพื้นห้องน้ำนะครับหลังจากการใช้งานเพื่อที่จะไม่ให้เกิดคราบน้ำจากการสะสมนะครับซึ่งการทำให้ห้องน้ำมีการระบายอากาศที่ดีนะครับก็จะช่วยลดความชื้นและก็ช่วยป้องกันการเกิดเชื้อราแล้วก็คราบที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกด้วยนั่นเองครับ และสามนะครับก็คือการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่มีความเหมาะสม ซึ่งการเลือกน้ำยาทำความสะอาดที่มีคุณภาพและก็เหมาะสมกับพื้นผิวของห้องน้ำนะครับแทนที่จะใช้น้ำยาที่มีสารเคมีรุนแรงนะครับก็จะช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของพื้นผิวของห้องน้ำได้นะครับรวมถึงสามารถช่วยดูแลสุขภัณฑ์ของเราได้อีกด้วยนั่นเองครับ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์